TheRatMan
สวัสดีครับผมสำรวมเรนคนล่าหนูพี่น้องฝนตกพี่น้องได้ยินเสียงอึ่งไหมเสียงร้องหลังบ้านอึ่งจะไปหาจับอึ่งกัน เนาะอุปกรณ์ก็ ของตักอึ่งเตรียมไว้แต่ปีกายเลยพี่น้องก็เตรียมไว้ทุกปีแหละ ไปลุยกันเลย ไวเถอะเนาะ ยังไม่ได้ไฟ กระโดน มีการจะกลัวเสียศักดิ์ศรีอีก ตักเอาไม่ได้ว่ะ หมุนถ่ายอะไรก็ สวัสดีจ้า คือครับ คือกลับหลังบ้านเลยฝนมันตกแรงหลังบ้านวันนี้ ก็จะเห็นเลยพี่น้อง ไข่อึ่งไข่ เริ่มเข้าคู่เลยพี่น้อง ท้องไข่พี่น้อง ไปไหนเหรอ ของไข่ รอยกะเลยเนาะ ไป เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนกันเหรอ ตัวเดินทางไกลเหรอ ท่านได้ยินเสียงเขาร้องเพิ่งออกมาลองเดินกันนะ นั่นดีนั่นดี นี่ไม่ใช่คอนเทนต์นะ เรื่องจริง เดี๋ยวเจ้าตามหน้าบ้านนี่แหละที่หน้าบ้าน เฮ้ย ไปหาเพื่อนเหรอ มาให้จับซะเลย จะไปหาเพื่อนเหรอ มันมีใบขับขี่เลยแกอยู่กี่ดอกโดนจับนี่แน่ เอาถุงอึ่งมาห้อยไว้ข้างๆอยู่ตรง ข้างหลังน้ำ เดี๋ยวหมู่แกได้ยินเสียงร้องเยอะแยะแล้วแกก็ มาหากัน เนาะ แจ้งเลยพี่น้องมาสรุปผลงานวันนี้เองเยอะ ไปจับอึ่งเมื่อคืนนี่จะพอได้กินไหมเอ้า โอ้ว่าไอตอนนี้ขยันเลยเนาะเวลาอึ่งร้องกันนอนรับปุ๊บปัน แมว เอาเท มันจะออกไหม ไม่เหลือแล้วครับกูวาน พี่น้อง ทองไข่
แม่พอทำแบบนี้มีไข่ยังเยอะเด็ก
มีไข่ยังเยอะเลย
ทั้งนอกทั้งแบบนี้ก็มีไข่ยังเยอะ
เนาะ ไม่ปลอดภัยหรอกพี่น้อง นี่แต่มีท้องไข่
นี่
เยอะตัวอยู่
นี่
จับหลังบ้านนี่เลยพี่น้อง
นี่
เฮ้ยมันจะออกดินี่เดี๋ยวเอาใส่ไปขึ้นกันนั่นก่อนเฮ้ยอันนี้ให้ดูเฉยๆว่ามัน แต่บางคนเขาก็ได้เยอะอยู่เห็นเขาโพสต์ลงเมื่อคืนนี่
เฮ้ยพ่อมันจะมุดดิน
พานชายอะไรเป็นต้องปุ๋ย
เฮ้ยพ่อมันจะมุดดินแล้ว พ่อตัวหนึ่งมันกำลังมุดดิน พ่อไว้ตัวเดียวไหม
ไม่ไหวตัวเดียวหรอกท้องไข่น้องปกติ เห็นเขาขายอยู่ใน ตามทางนะท้องไข่นี่โลละ500-600นะพี่น้องธรรมดานะของ หากินยาก นุดดินอย่างเร็วเลยนี่
พ่อตอนพ่อจะพ่อตีนมันอย่างเร็วไหม
แต่ มันก็มีวิธีการอยู่พี่น้องถ้าเองยังไม่ทันทำกินที่มาให้ไข่มันออกคือเองต้องเอาดินมาให้มาถมมันไว้มาให้มันออกไข่ มันเป็นสูตร มันได้หมุนดินแล้วมันจะไข่มันจะไม่ออก เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณของอึ่ง เนาะ ถ้าแจ้งแล้ว
พ่อตอนพ่อจับก็พ่อมันวิ่งไวไหมพ่อ
ภารกิจครั้งนี้ก็พอได้กินพี่น้องประมาณ3 โลวันนี้ก็
มันมีดินอยู่
หมาน พี่น้องสายแล้ว วันนี้เราจะทำเมนู ต้มอึ่ง ไม่ได้ใส่ยอดมะขามนะพี่น้องนี่ มันเป็นยอดสมปล่อย ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนี่ก็สมปล่อยก็หายากมากอันนี้ดีนะก็บ้านคนแถวบ้านเขาปลูกไว้เนาะ ก็เลยไปชกเข้ามา ใบสมปล่อย พี่น้องอุปกรณ์ ถ้าต้มอึ่งจะเป็นพริก ตำเองเนาะพี่น้องมันไม่ใช่พริกแกงหรอกพริกต้มมันใส่ กระเทียมหัวข่าตะไคร้ไอ้พวกนั้นที่เราซอยใส่ทีหลัง เกลือเป็น อันดับแรกเพราะว่า รวมทำชอบใส่เกลือ ว่ารสชาติมันได้กว่าน้ำปลา ใส่เยอะหน่อย เครื่องสดพี่น้องไม่ได้คั่วไม่ได้แล้วบางคนเขาต้มเขาก็คั่วเขาก็ได้เนาะแต่เราไม่คั่วหรอก เอาเลย พวกต้มอึ่งต้มอะไรนี่ต้องเครื่องถึงพี่น้องต้องเผ็ดต้อง หอมเนาะ ถึงจะอร่อย ขาเหลืองไม่มีเลยพี่น้องขาเหลืองหมดเลย หัวขาก็เหลือเป็นขาอ่อนเพราะว่าเราชอบกินหัวขาได้ นี่คือยอดส้มป่อย แล้วก็นี่พระเอกของเรา มันไข่ๆเลยพี่น้อง อึ่ง เนาะ ขวมบาดเลยพี่น้อง บางคนเขาก็ขัวก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวสมทอมไม่ชอบขัว ใส่เครื่องสดเลยง่ายกว่าเนาะไม่ต้องเสียเวลา ทีนี้ก็ รอให้น้ำมันเดือด ลืมพี่น้องนำเสนอ ลืมแม่ลืมใส่ของเปรี้ยว ใบส้มป่อยของอร่อยหากินยาก เพิ่มความสีสันเพิ่มความเผ็ดนะกลัวเผ็ดไม่พอพี่น้อง เดือดแล้ว ต่อไปก็เป็นพระเอกพี่น้องทำไมถึงเรียกวัตถุดิบนี่พี่น้องเพราะว่ามันยังไม่สุก เนาะ <laughs> ก็เลยต้องเรียกวัตถุดิบเอาขวมบาทเลยดีกว่า รอให้มันเดือด ขั้นตอนต่อไปก็เป็นเมนูเกือบสุดท้ายแล้วพี่น้อง ต้นหอมผักชี ว่าขั้นตอนเกือบสุดท้ายว่าอะไร ขั้นตอนสุดท้ายคือการ กินอันนี้ เมนูต้มอึ่ง ปีหนึ่งก็จะได้กินที่หนึ่งพี่น้อง จะให้ซื้อยังคงไม่มีกระตังซื้อเนาะถ้าหากินเองก็จะพอได้กินอยู่ก็ไม่ได้เยอะได้แยะอะไรดอกจัก 2-3 โลเนี่ยก็พอได้กิน เนาะ เมนูต้มอึ่ง ใส่ใบส้มป่อย ตอนนี้ก็จะเป็นการแยกร่างเนาะเราจะสลายอึ่งให้มันไปอยู่ในท้องเอง ก็ไม่กินให้ดูหรอกพี่น้องจมูก กินไม่สุภาพ เดี๋ยว พี่น้องจะเหลือใจวันนี้ก็เมนูต้มอึ่งเรียบร้อยไปด้วยดี แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe TheRatMan ดา วันนี้เมนูต้มอึ่งโชคดีสวัสดีครับ
TheRatMan.